ตอนนี้เราต่อ ep สอง นี่ค่ะทุกคนเทน้ำใส่ เครื่องกรองแล้วค่ะ นี่ค่ะเราเห็นแค่ตรงนี้นะคะอู้ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพื่อเอาเลมอนใส่นะคะ เราต้องแยกอันนี้ไว้ก่อนค่ะ เพื่อเอาเลมอนใส่ค่ะ แยกอันที่มีเม็ดกับไม่มีเม็ดก่อน ถ้าเม็ดเนี่ย เลมอนถ้ามีเม็ดเนี่ยก็ ก็จะเอามาวางตรง นี้ ตรงที่ไม่มีเม็ดนี่ก็เอามาวาง ก่อนเลย ต้องสังเกตด้วยนะคะว่ามีเม็ดหรือไม่มีเม็ด ถ้ามีเม็ดกินเข้าไปตุยเย่เลย อู้มันไม่ค่อยลืม ไม่ค่อยมีเม็ดอันเนี้ย ดีมาก ทุกคนค่ะเลมอนสมัยนี้ดีมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเม็ด เราก็จะใส่ตุ๋ม ตุ๋ม ตุ๋มตุ๋มลงไปเลยค่ะ ว้าวนี่คือตุ๋มแล้ว ตุ๋ม อยากทำกันใช่ไหมล่ะ จำได้ไหมคะทุกคนขั้นแรก เอาเกลือถูเลมอน ขั้นที่สองล้างเลมอน ขั้นที่สามก็คือผ่าเลมอน ขั้นที่สี่ใส่น้ำแล้วก็เอา เลมอนมาใส่ค่ะ ต้องดูเม็ดด้วยบอกไปแล้วนะตุ้ม หวังว่าจะจำได้กันนะ แต่ก่อนใส่เนี่ยอย่าลืมดูเม็ดด้วยนะคะเผื่อมันเราจะได้เห็นสังเกตทันก่อน เผื่อเรากินเม็ดเข้าไป ตอนนั้น เกือบกินเม็ดเข้าไป แม่เป็นคนใส่ค่ะ เกือบกินเม็ดเข้าไปเลยค่ะ จะกินนะคะ กินได้ไหมคะ
กินได้สิแต่อย่ากินเสร็จแล้วอย่าไปใส่ในนี้แล้วกันลูก
กิน
เปรี้ยวไหม
อืม
<laughs> เอ้ยอย่าไปใส่สิ
อีกแล้วนะ
ทิ้งใส่ขยะเลย อ่ะใส่ให้หมด
เมื่อกี้ชิมทุกคนเปรี้ยวมาก ตุ้มๆ
โอเค ไปเดี๋ยวแม่ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แต่ แต่ต้องรอท่านผู้ชมก่อน อย่าเพิ่งไป ต้องพาท่านผู้ชมไปด้วย อ่ะ
เปิดตู้เย็นให้แม่หน่อย
เปิดตู้เย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน
โอเคไป
นี่ค่ะทุกคน อมน้ำเราอยู่นี่นะคะ ใกล้ๆกับน้ำมัน มีเลย ใกล้ๆกัน เราก็จะให้แม่เราถือนะคะ โอ้โห มันเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ จ้าจะเกิน ทุกคนค่ะ เวลาถ่ายคลิปมันต้องมีอันนี้ตลอด อันนี้เหงือกนะคะฟันพี่ยังไม่ขึ้น <laughs> ขำกันบินกองเลยบ๊ายบาย บุยบุย